ละ
อาจจะ
<laughs> อัดวิดีโอไว้แค่
อาจจะมีเหี้ย
กูจะทำให้ดูว่าการสูญเสียเรจูของกูไม่ยังไม่สูญเปล่าเว้ย
ก็มึงก็มึงสูญเสียไปมึงต้องเลือดหลอดสุดท้ายเลยมึงก็ไม่สูญเปล่า
เฮ้ย
ตายน้ำมึงแรงกว่า
มันต้องไม่สูญเสียเว้ย นี่
ไอ้คูชูรินก็แรงแล้วยิงยำ
พี่ เฮ้ยเอาจริงดิไม่เข้าเหรอ
แล้ว
เข้าแค่นี้ เอา <laughs> สามหมื่นสอง เหลือสองพันเลย ระเบิดตัวตายไปเลยเพื่อน คิดว่าตายไหมแจ็ค
นะตาย
เอ้าตายวะ <laughs> กูหมายถึงอาราธ เกยบาโล ไหมตายเหี้ย จบละ แย่ว่ะทำไมพี่อารัตแม่งไม่ <laughs> ไม่ทำเหมือนเมื่อกี้วะแบบ <laughs> เมื่อกี้อารัตแม่งรอดไปกี่ชีวิตนะแจ็ค ฮะ
ฮะ
อีอารัตมันรอดไปกี่ทีนะไอตอนที่มันโดน กระทืบ
ห้าห้ามั้งไอ้เหี้ย
<laughs> ตึง
มันก็มากกว่านั้น
อะไรเนี่ยนาฬิกาพัง ตู้ ไงต่อวะ คลิปใหม่ ขี้เกียจดู <laughs> อ่านไม่ออก เฮ้ยได้เป็ดได้เศษเป็ดอ้าว <laughs> หมด เสียทั้งเรจูเสียทั้งผลไม้แอปเปิลนี่ ไปต่อ ต่อไปกูเจอเฮียอะไรวะ อืม กูเจอตัวอะไรวะต่อไป
อ่าพี่นะ
กูเลือกโง่ๆไปแล้วกัน กูหยิบหยิบไปเลยแล้วกันเมอร์ลินเนี่ยแหละ
แย่ แย่
เหี้ยอะไรมึง
ได้แล้ว
เป็นไรโดนตูดไอ้สัตว์
<laughs> แล้วมึงดูสิ่งที่กูให้อาราดดิ
แกความอร่อย สองเท่าเลยสัตว์อ่าฮะ
ไปมึงโดนตูดนะ
อะไรไม่ใช่ผมพูดอะไรออกมาน่ะเห็นไหม เฮ้ยจ้ะ ไม่ใช่
เฮ้ยอะไรนี่อะไรนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ยาบูนี่ อืม
โอ้ยต้นไม้นี่ไงไอ้ที่กูสู้ครั้งก่อนนี่หว่า ไอ้นี่มัน
พวกมึงอยากเล่นไวดิปป่ะกูอยากเล่นอ่ะทำไมดิ
ไม่เล่นเฮียกูเล่นเฟดอยู่
เดี๋ยวมึง
ไอ้สัตว์
อาวีมันเย็นเกินไปอ่ะมันไม่ไหวนะจริง
แล้วกูจะสู้ยังไง
อ้าว
มันโคตรเย็นเลยช่วงเนี้ยเป็นที่อะไรกูไม่รู้ไอ้สัตว์
อ๋อมันใช้เรจูไปแล้ว
取り戻して
เฮ้ยถ้ากูออกเรจูมันจะหมดมันจะหายไปปะวะ
เล่น เล่นแม่งสิบนะสิบห้านาทีขึ้นเลยสัตว์เอ้ยแล้วมันก็เย็นเนี่ย
<laughs> ดูดิว่าอาราธคนนี้สามารถจบเกมได้
いいとも。何？サービスだとも。こっちのが得意でね。
อืม ตีไม่เข้าดีอาราดอะ
な衝撃弾装填します。
いいとも。
示談装填します。
そうどう。
เออ อ๋อเอาระเบิดเลยอ๋อ
オルテナウス。
อ๋อ
เออเว้ยรีบพูด
เชื่อดีอาราดเขารอดแน่ คือยังไงแม่งต้องชนะอย่างตาย เฮ้ย ไม่ตีอาราด โอเคพูดปุ๊บตีเลยเฮีย เฮ้ย
ได้
นายต้องรอดอาราด
何事もやればできるさ。王の話をするとしよう。星の宇宙に桃の実楽園の端から君に聞かせよう。罪なき者のみ通るがいい。ガーデン・オブ・アバロン。
ทำอะไรลงไปเนี่ย ไม่จริง
อืม
ขอโทษครับ
จะตีใครเอ่ย เฮราคเลสไม่ก็อาราดก็พออย่าตีไอ อย่าตีเมอร์ลินก็แล้วกัน เออขออะไรได้งั้น
ตี เมอร์ลิน กูว่าอะไรสัก
退散退散。
เออ ความแค้นมันเข้าสิงไปเลยอาราชสเตลล่า ตุ้ม นี่ นี่แหละพลังที่แท้จริงเลย นี่กว่านายไลท์เบรดเวิร์กก็อาราชกูนี่แหละนี่ จะสู้อาราชจริงดิ
มี มีใครเล่นอาร์วีไหม
ไม่เล่นนี่เกมกา
เออแบตกูชาร์จอยู่แบตกูชาร์จอยู่
ไปเลยเฮราคเลส
แต่เกมกากแต่ก็ยังเสือกนั่งเล่นอยู่ทุกวัน
ยาก
อันน่ะดี
ปกติ
ปกติดี
เราเล่นกันไปทำไมวะไอ้เหี้ยทำไมเราไม่เลิกกันวะ
เราทำไปทำไม
ไม่เข้าใจ
ไม่รู้สิ
วะพี่
นี่เป็นสาระไปตัดเลยแล้ว
ไม่ได้เล่นแล้วมันรู้
เฮ้ยมันใช้เรจูเลยว่ะแล้วถ้ากูออกเรจูมันจะหายปะวะ
ไอ้เหี้ย กูตีหน้าอันเนี้ยเอาไหมถ้า
เฮ้ยเชื่อไหมอารัตไม่ตายอ๋อ
เรียบร้อย
เขาตายไปแล้ววะ
見えるのよ。
เฮ้ยเราไปสุดเลยเว้ย จะไปก็ต้องไปให้สุดเว้ย ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
โอ้ยเหี้ย
เอาแล้วแม่ง
ยังไม่แจกการเป็นสมาชิกหกสิบคนแล้วสัตว์มึงรวยจังวะหนุ่ม
เหลือตัวเดียว
ไปเลยเพื่อนเอาไว้สูตร Let's go
เฮ้ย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 เมื่อกี้ติด
ไอ้รอบ
ไอ้เหี้ยตะโกนอีไอ้สัตว์
สี่ร้อยคนไปเลย
ไอ้เหี้ย
อีกแค่
อ๋อตาย แหละ
อะไรมึงบอกมึงเป็น
เฮ้ย อ๋อตายละ
ตายด้วย
โอ้เล่นยากที่สุด
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวกูไอ้นี่เดี๋ยวกูดูไอ้นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวกูไปเล่นมึง
อะ เออ
เป็นแสนนะกูว่า
ยายมันขอยาไม่กู
ออกไอ้ เลือกตัวดีๆดีกว่า
อืม
ใครเป็นไรใครเป็นไร
ยาไม่กูอยากนะ
โอเคเราจะเจอ Berserker กับคลาส
ให้
อ่า Berserker อะไรแล้วนะ
ขอยา
Berserker กับ Archer
ขอ
อาเชอร์
งั้นเราก็หยิบ
ขอยาหน่อย
<laughs> เอาอะไรดูดีโรมันไหม
กูอยากยา
โรมันเพื่อนอันนี้หยิบโรมันเพื่อนไหม
ยามา
หรือจะเอาทาสไว้ดี
เป็นเอาหนักแล้วกู
เฮ้ยกูเชื่อในพลังการเอาตัวรอดของกู เฮ้ยไม่ดีกว่าไม่เชื่อดีกว่ากูไม่เชื่อ
รู้มัน รู้ อืมไม่ไหว
เอาใครไปดีวะ เอามึงไปเหรอมึงไม่มีนี่หว่า
อะไรกูสว่างไม้
มึงไม่ได้ใส่เฮราเคลสมานี่หว่าไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ตามไปเพอเจอร์กูไม่ใส่
เฮ้ยนี่ไง เฮราเคลส
เอ้ยเพอเจอร์นะ
ได้ไงกัน
เพอเจอร์นะ เอามาใส่ไว้ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
นั่นคือเรื่องของมึง
กูมาใส่ไว้ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยกูเอาฮัตซัน เฮ้ยอย่าเลย
ฮะ
เอาทาสไปดูเนาะ แม่งคือตอนนี้กูว่าแม่งไม่รู้ซีนดีกว่า น่าจะจบไว ตีหมูได้ด้วย
เดี๋ยวแม่เจอเวียดนามไหมครับ
เฮ้ย หรือสกาทาร์ดี
ใจเลยกู
หรือจอสกาห้าดีวะ ดูดิ เอ็น พี สี่ แล้วนุ้ยมันจะแทงทีเดียวตายดูดิมีอันนี้ด้วยจอกดำ
เวียดนามไม่ใช่มนุษย์
กูทิ่มทีไปนอกโลกไอ้สัส
เวียดนามไม่ใช่มนุษย์
เวกา
ไอ้เหี้ยเจอสายลับอีกหนึ่งตัวเลยสัตว์
เหี้ยกูเชื่อในพลังของชาวโรมไอ้เหี้ย
เยอะจังวะ
อย่างแรกเลยคือเอาหมาคูณ ใส่อะไรไปดี ใส่นี่ไปไหม ใส่อะไรดีวะแจ็ค
กูจะไปรู้มึงวะ
เอาหมากูแบบทะลุไหมเพราะว่าจำได้เมื่อกี้ไอ้อัศวัตถามันไอ้ธรรมาถามันเหี้ยสักอย่างอ่ะ
กูจะไปรู้มึงวะ
มันสร้างโล่ไอ้นู่นน่ะ เอาใครไปดี มาชูนี่ก็จำเป็นใช้ได้อยู่ หนึ่งอารัตไม่จำเป็นหรอกตอนนี้ เอาไปมีแต่จะตายเนี่ยหมาคูไว้หลังสุดเลยแล้วกัน อะไรดีกวะ โอเคไม่น่าได้ใช้อยู่แล้ว คาลิเบอร์ไปเลยไหม
ฮะ
สายลับ
เอ้ยเดี๋ยวนี่เอานี่ดีกว่าเออใช่ลืมไปโทษที
นาเชื่อในสัตว์มึงไหวเหรอ
นี่กูมีบาราดามันเต
บราดามันเต้
ใส่อะไรไปดีวะ
โอ้ย
เนี่ยใส่ของอารัตไปก่อน เฮ้ยเหี้ยว่ากูไม่มีไอ้ปู่อย่างนั้น เอาใครไปดีวะ เฮ้ยหมาคูอีกตัวนึง <laughs> หมาสองตัวเลย เอองั้นหมาคูตัวนี้เอาเป็นมาแทงแล้วกัน ส่วนกูเอาไอ้เหี้ยนี่มาขั้นกลางเดี๋ยวตีกัน <laughs> ก็เหี้ยละ เออมึงเชื่อกูเชื่อในพลังโรมันนะเว้ยมึงเชื่อไหม <laughs> กูเชื่อว่าโรมันอาจจะต่อยทีเดียวแล้วก็อาสวัตถามันไปนอกโลกเลยก็ได้นะ
ไอ้เหี้ยบอร์ดไฮด้าเปิดได้อยู่
เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยลอยได้
行くわよ、あたしの相棒、あたしのサーバント。令呪をもって命ずるわ。
อือฮึใส่เรจูแล้วไงต่อ
力を取り戻して。
คิดว่าจะทำอะไรมาชูกูได้
内熱衝撃弾
อุ้ยอุ้ยบัตเตอร์สามใบพอดีเลย
ローマ、この手、世界の果てまでも。
แล้วก็ต่อยไปเลยลงมา
あロハハ。
พาราตินุสใช่ป่าวะไอเอ็กตร้า
我らの腕はすべてに届く。すべてを裂き、すべてを開く。
เฮ้ย
いずれ空の
ทำไปเลยเด้อโอ๊ต
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
彼方にさえも。エルアステラードアスター。
ตัวแม่งทะลุต้นไม้ครับ
นี่มันต้องอย่างนั้นสิโรมา
パラティヌス。
พาราตินุส นี่สมแล้วที่เป็นโรมา
令呪をもって命ずるわ。
เออเอาดี
空想樹を守って。
แค่เทิร์นแรกก็ทะลุไปวะ
โอ้มันเหี้ย
見えるのよ。
อืมสวย
内熱衝撃弾
เอาดิแลกกันตีอ่ะ
装填します。
อ่าอะไรดี
気力
โอ้ยเหี้ยมันบราดามันเต้เต็มมือ
เดี๋ยวเชื่อเว้ยบาราตามันเต
เต็มไม้เต็มมืออีก
กูที่อยากให้โรมันขึ้นมือ ไม่ติดขี้พอดี อืม
เหี้ยอยู่ตอนแรงระยำ
โคตรเกลียดไอ้เบอร์เซอร์เกอร์ด้านหลังเลยกูจะทำไงมันดีเอ้ยบาราตามันเตไปเลยระเบิดตัวเอ้ยบาราตามันเตมันไม่ใช่สเตล่าลืมไป ชิบหายไอ้อัศวถามันจะมีอันตีแล้ว เสียงเสียงเร เฮ้ยจำได้มันจะมีสตันใช่ไหมเฮ้ยตูด แตกไหมไม่แตกไอ้เหี้ย เฮ้ยเนี่ยแต่สตันอยู่สวย อ้าวเมื่อกี้มาล้างเหรอ ล้างไหนเหี้ยกับสภาพ
我が道、神へ至れり。
เฮ้ยบาราตามันเต้ระเบิดให้แตกเลย เออกะว่า แม่งเอ้ย กูจะตีเหี้ยนี้ให้แตกให้ได้ ช่างแม่งเอาบาราตามันเต้ตีก่อนอ้าวมาชูโชคดีมีใจ มันจะตีใคร เฮ้ยว่าโลโลโลมันต้องช่วยได้เชื่อกูไหม เนี่ยโลโลมันตรงนี้
令呪をもって命ずるわ。運命に起こって。
กดอันที
戦士の誓いはとうに消え、
เฮ้ย
我らは堕落した。疾走するがいい。
เฮ้ยมาชูไม่นะบินไปเลย เฮ้ยแต่เบากว่าเดิมอะเพราะมันตีมาชูนี่หว่า
เหี้ย
นี่ไม่เข้าว่ะดิ เฮ้ยโลแตกเลย นี่มึงเห็นหมาไหม เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยกำลังดีเลย ไปเลย
うん。
หรือกูจะไอ้นี่ดีวะ ดีปะวะเอาให้อาสวัฏบันไปนอกโลกเลย เอาแล้วกัน
ローマ、
นี่อาแขนอาขา
この世界の果てまでも。
นี่ต่อยแล้วก็อันดีแล้วก็โรมันกูจะต่อยแค่นี้ด้วยไงกูอยากให้มันกรอมันแตก
我らの腕はすべてに届く。
สมแล้วที่เป็นแกรนด์เซอร์เวน
すべてを開く。
บิน
いずれ空の彼方にさえも。ヘルアステラード・アストラ。
ไม่ตาย ได้ไงกันเอาตาย เอานึกว่าไม่ตาย
ไม่ตายก็เฮียแล้วขึ้น overkill อยู่ด้านซ้ายเมื่อกี้อะ
<laughs> เอาเมื่อกี้กูไม่ได้อ่านตัวที
ไอ้สัตว์คนเล่นไม่อ่านคนไม่เล่นอ่านไอ้เฮียนี่
เอาก็กูเล่นในคอมเลยแต่ถ้าในมือถืออาจจะอ่านอยู่
浅い。浅い。
อุ้ยเหี้ยโรมันกูบินแน่สัก นานบินมาแล้วเอ้ยอ๋อ
我が子らよ。
ไอ้นี่ไม่ใช่โรมัน เฮราเคลสมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอดีเลย เนี่ยเพิ่มความแรง ส่วนจ้างแม่งเฮราเคลสมาเพิ่ม damage พอ เลย เอาให้กรอแตกต้องอย่างนั้นสิไม่ติดขี้ เฮ้ยโลโรมันยังอยู่
感情なのが。
แจ็คมึงเห็นโลโรมันวะ นี่คนแบกกูมาได้ไอ้เหี้ย อ้าวแต่คนแบกไม่ได้ใช้วะ คนแบกขึ้นมือแค่อันเดียว ฉะนั้นไม่ใช้ไอ้เหี้ย อืมตู อ้าว เออพวกเฮราเคสกูบิน เอ้าไม่ตีเฉย อ๋อเฮราเคสกูอยู่นี่อ๋ออ๋อแป๊บหนึ่งกูนึก เฮราเคสอยู่หลังสุดหมาคูอยู่ตรงกลางแล้วก็หมาคูอีกตัวหนึ่งอยู่หน้าโอเค อ้าวเกราะหมาคูกูแตกเลยสัตว์เลย
んじゃあまあぶちかますかね。
ไม่แตก เอ้าไอ้เหี้ยไม่ ดูมันดิเมื่อกี้มันล้างของ เดี๋ยวเอ้ยยังรอดอีกวะ <laughs> เอาจริงดิ กูไม่น่ากดให้โรมันเลย มาคูจะบิน
เออ
<laughs> แล้วกูไม่มีเรจูแล้วกูต้องเริ่มใหม่ เฮ้ยหมาคูอาจจะแบกก็ได้นะไม่แน่เผื่อทีมัน
ฮะกูทำจริง
อาจจะทำได้นะ
มันเหลืออีกหลอดนึงนะน่ะบอสอะแต่มึง
赤いトゲは茨の
มึงก็ว่ามันจะทำอะไรกับหมาคูได้เหรอ
おう、行くぜ。
เฮ้ยถ้าเธอนี้ข้ามได้แล้วเธอหน้าไออันตีไปก็
เฮ้ย
มีหวัง
มีหวังอยู่นะอาจจะแบบเกย์บุลุก เฮ้ยเลือดแค่นี้อาจจะได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ยตาย
เฮ้ยมันเอาโล่ไปด้วยมันเอาโล่ไปด้วย
ไม่ตาย
อันตีไม่เต็ม
สวยงาม
เฮ้ยเต็มแล้ว
เฮ้ยมันโหหัว
เอามันช่วยวะ
โอเคชนะละ
มาคูจบเกมเลยเพื่อน
おう、呪いの主槍をごさら。
ไปเลยมาคู
その心臓もらい受ける。
ถึงแม้จะเวลสามเกินตีอะเกมลุกเออ หมาคูจบเกมให้กูอีกแล้ว
แต่ว่าของมึงยังเวลสามอยู่อันจริง
อ่าหมาคูกดแม่งไม่ออกเลยสัส
今の全力。
กู <laughs> ได้ได้มากี่ตัวแปดตัวแล้วมึงไอ้สัตว์
เฮ้ยกูภูมิใจ หมากูกูแบกอีกแล้ว ไอ้เกือบเล่นสัตว์ตาย เฮ้ยแต่ตรงๆนี้มันไม่ยากเท่ากับของไอ อาจูน่านะกูว่า ถึงแม้มันจะยื้อนานกว่าของอาจูน่าหรือว่าอาจูน่านานกว่าวะช่างแม่ง แล้วทำไมกูต้องเรียกอาจูน่าวะทำไมกูไม่เรียกอรชุนวะ
ไม่รู้ดิภาษาญี่ปุ่นมันเขียนอาจูน่า
เออ เย่จบแล้วขอผมขอ จอกศักดิ์สิทธิ์หน่อยครับ ไหนวะ อ๋อไม่ให้เลย แย่วะ เอานี่ไงจอกศักดิ์สิทธิ์นี่ไงได้จอกแน่ <laughs> แล้วเดี๋ยวแม่งไม่ให้ <laughs> ให้ที่อัพเวลกูฮาเลย เออใกล้จะถึงนรกรอดเวลห้าแล้วสินะ เฮ้ยหมอหวัดดี ยังไม่ตายคือ ทำไมมันไม่ข้ามวะปวดค้างนะอ๋อหมอตายละ
อยากข้ามมาสักคลิปอ่ะ
ไม่กูจะดูเฉยๆ นี่กดค้างเว้ย โอ้นี่ไงเนี่ยโอ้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 ย <laughs> วิบวับวิบวับนี่อันสุดท้ายละ มาดูหน่อยมันจะมีอะไรบ้างเผื่อที่มีอะไรขึ้นมาเผื่อที่มีกันน้าไม่ก็อาจูน่าขึ้นมา สวัสดีครับไม่รู้กดไปก่อนนี้เอา โอ้โห เซก ไปสิข้ามไปเลยบินอู้ เอา ข้ามไป เซก อ๋อ ลอดเบลนี้น่าจะระเบิดไหมถ้าจะไม่ผิด ลอดเบลนี้ก็หายไปใช่ไหม แล้วเด็กมันก็ร้องเมื่อกี้กูเห็นฉากสุดท้ายกูรีบคลิปเกิน เย้จบแล้วลอดเบลสี่หายสักที And welcome to Lostbelt five.